ฝากไว้กับพี่กำลังขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับมีการมีงานอย่าลืมเอินใส่
ครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ
สาวหน่อยเพชรบันแพงในเด้อ นะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็น
พาชมบรรยากาศครับพี่น้อง ภายในงานครับมื้อนี้ครับ
เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
งานฟรีครับพี่น้อง
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยฝาเหลืองครับรสชาติดั้งเดิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ในราคาขวดละ สิบ บาทเช่นเคยฝากไปกับพี่กำลังครับกับเครื่องดื่มเอ็มหนึ่งร้อยห้าสิบ
หนางานครับ เต็มอาญาครับพี่น้อง
ผู้ร่วมเดินทางพร้อมด้วยกะทิสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกเฮ็ดอาหารหวานข้าวทำอาหารครั้งคราใดอย่าลืมได้ใช้กะทิสดแท้ตราอร่อยดีและครีมไบโอทรีทเมนต์ครีมบำรุงเส้นผมนะครับว่าสิเป็นก้อนสระหลังสระครับพี่น้องผมมีปัญหาผมแตกไปหรือผมไม่สละสะสวยฝากด้วยกับครีมไบโอทรีทเมนต์นะครับผมของท่านสีดกดำงามคือเก่าฝากไว้
คนล้นสนามครับมื้อนี้ครับ คนหลายแห่ง
อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดี
กับพี่กับน้อง
ก็ปั่นกับจีกับแซวตีแซวตี
บ้านแม่มึงกี่ผ้ากินกะทิกับปั้นเขาจี้นะ
เอากับเขาท่าน
อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดี
คนเต็มสนามครับล้นสนามครับพี่น้อง
กินก็ปั่นกับจีกับแซวตีแซวตี
กรีนไบโอ
โอ้อาโออาโออาโอ
มันเป็นแห่บังไฟกรีนไบโอ
โออาโออาโออาโอ
เอาเตะไว้ไว้ในนี่ก็ได้
ร้องเพลงกับมาฟังขี้กูได้เดี๋ยวนี้แม่ โอ้ สั่งไว้เหอะอยากอายพี่อยากอายน้องกูเลยพี่น้องกูแห้งมาหลายหันน่ะ
วิสัย
พูนพี่น้องทั้งมุกดาหารกูพูนาเอาขอเสียงพี่น้องทั้งมุกนะเร็ว
ปาดปาดปาด
ปาดอันนี้พี่น้องทั้งมุกดาหาร
เออ
มาเที่ยวหอดทั้งยโสทั้งเรื่องนกท่าทั้งอำนาจพี่นะ ปาด
แมน ฝากความในเด้อฝากความไปหาพี่น้องไทยมุกดาหารนะเด้อ
โอ้พี่น้องประยุทธ์ทั้งพุน
เออ
ฝากว่าจะไหนล่ะแม่
จ้างแม่หมอลำจะหาเบิ่งแต่บ้านเพิ่นหลาย
เพิ่นมาเที่ยวงานบ้านพี่นุชเพิ่น
เอาบ่
เออเศรษฐีเศรษฐี
มาบ้านเศรษฐี
จ้า
เออมันซ่อนไหลกันยังวะกันยังวะ อันวัดดีจ้าพ่อโจ เฮ้ย แต่ในโทรศัพท์ฉันดอกคืออันคลิปตลกตลกเจ้าน่ะแหม่โอ้ยมือใดบ่ได้เบิ่งบ่สั่นแลนอนกับบ่หลับหั่นน่ะอยากเห็นหลายอยากเห็นหลายโอ้ยบ่เห็นตัวจริงจะแม่นผู้งามเนาะหั่นน่ะ
ช่วงตลกนะครับ
ให้ก่อน
ไม่หยังเด้อเนี่ย
มึงเป็นวัดอยู่ได้น่ะ
บ่แม่นพ่อโจ
แม่น
ผู้ใดสั่น
ยุดนาแล
หยุมบักหน่อยๆสบายคือยุดกับยุดซื้อๆได้เป็นมีนาแหล่เติมมาพร้อมเว้ย แม่นผู้ใดก่อนเนี่ย
โอ้ยลูกสาว
ลูกสาว
เออ
ซื้อว่าจังไหนล่ะ
โอ้ยมันมีหลายซื้อคือหยังเนี่ย
นี่นะ
เออ
ซื้อเลนซื้ออีหลีซื้อเขาโรงเรียน
ซื้อเหรียญมันนั่นน้องฟ้า
ฟ้าใสบ่ครับ
ฟ้าสั่งมาเกิด ซื้อเขาโรงเรียนก็มีเด้
ซื้ออย่าง
ซื้อนุช
นุจรี
บอแมน
ไม่หยังขนาด
โทเอ๋ยมนุษย์
ผมแมนซื้อมนุษย์
ซื้อหยังขนาด
ผมเป็นซื้อฟ้า
ซื้อหยังขนาด
ซื้อเงาจ้า
ซื้อเง่า
จ้าเงาไป
เง่ายังมาสั่นแท้
ตามแก
เออ
มา แม่ลูกคู่นี่ไหม
เก่งอยู่ไหน
นี่นะ
เออ
เฮ็ดอีหยังได้แน่ล่ะครับ
โอ้ยความสามารถหลากหลาย
เออ
เออ ประเภทบทบาทการแสดงนี่ว้ายขนาดอุ๋งอิงว่าแน่ๆอยู่ในอันสงครามหมอลำหนน่ะว่าบทบาทเก่งๆคักๆหนน่ะ
เออ เออ
ยังแพ้ลูกข่อย ประเภทบทบาทนี่นะอุ้ยไล่ไกลไล่ไกล
เป็นหยัง แม่
โอ้ยหามึงไงเฮ้อ
แม่หยัง
สั่งเว้ยซิวๆมันมา
โอ้
สั่งให้
ง่ายๆ
เออว่าสิเอามาฝากเป็นดารา
จ้า
ดารา
เออ
หนังเรื่อง
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิสร้างค่ายอ้อสองฮะนี่
โอแมนเยอะครับผมเดี๋ยวนี้ว่าท่านออกโลกนั้นจะเข้าร้อยล้านแล้วนะครับกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อภาคหนึ่ง
เออ เอาตี
เออลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ภาคสองนี่เลย
ภาคสองได้บัตรเนี่ย
ภาคสองก็คือครูเทพครูผีครูคน
จ้า
อุ้ย
หนังเรื่องที่ภาคสอง
นี่ละนี่ละละ มึงตั้งใจได้อล่ะเด้อ
ใจเย็น จ้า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 
มึงตั้งใจ
แต่ว่า คนที่มาแสดงต้องมากไม่ความสามารถต้องสามารถจื้อจำบทได้เด้
เนี่ย
เออ
โอ้ยประเภท
ต้องมีความจำเป็นเลิศครับ
ความสามารถเฉพาะตัวว่าธรรมดา
สบาย
เป็นอย่าง
ประเภทคารมคบค่ายนี่ยกให้เออ
นี่นะ เว้ยขอพักเทศนา
บักละ คารมคบค่ายโซ่จะบาทหนึ่งเอา
ผู้หญิงไม่ต้องกรีดตาให้คม เพราะผู้ชายชอบมองนมไม่ใช่มองตา
ลูกนะ
โอ้ย
เอาคารมประจำตัวคมค่ายประจำตัว
จ้าจ้าจ้า อนิจจาเกิดมาขาไม่ยาว อยากจะก้าวอยากจะเดินเกินไปฝัน ถ้าขาฉันยาวฉันจะไปไล่ล่าฟัน ถึงขาสั้นแต่หำยาวลาดสาวเอ้ย
จักเสียวยังไม่ค่อยเสียละบัดที่เหนียว แต่แต่มันก็สิเป็นมันกำแพงได้เด่นี่
อ่อนซ่อนไหลกันยังมา
โพดพ่อเว้ย
เออ
โอ้เจ้าคน
รับในเด้อรับในเด้อ
รับแสดง
รับไปเป็นนักแสดงน้ำแน่
มักบทใดมักบทใด
บทใดก็ได้โดยเฉพาะอันบทอยู่ในรถบัสหั่นน่ะ
มโลบาทบทอีแหวว
แม่นพ่อ
เอออีแบบก็บทเดียวหั่นน่ะ
จ้า
โอ้ทรงผมทรงนี่นั่นเนาะ
จ้าพ่อ
เอ้ยสังผมนี่ละ
แสดงได้ไหมปะ
จ้า
แต่ว่าในในในเรื่องอีแหววมันตายเด้
ละ นางนะแม่มาแม่จะพักฝากพระเอกละ
ไอ้กระซ่า
ภาคสองเกิดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนหลายหลายเนาะหลายเนาะ
อีกวัน
คนหลายหลาย
เพราะอะไร
บ่หลายแค่ไหนแม่
เป็นยังไง
งานฟรี
ว่า ฮันพี่เขาได้หลายบ่ละ
บ่บ่ได้เสียเงินแม่ พอยากปลามิก
ฮะ
พอยากปลามิก
รุ่นนี้มีแขวยำอยู่บ่ละ
บ้าไม่หยังนี่ว่ามันแนวอื่นสติ
บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิพาโตไปฝากครับ ดุ้งโจกับพ่อนุชเพิ่น
เอียงอ่ะ
ไปเนี่ยแม่ไปเนี่ยจะเป็นดาราน้ำเพิ่น
หลายคักครับพี่น้องอายะเลยครับ
อยากเป็นดาราบ่
เอออย่างนี้มาพุทธิสั่งหนังค่ายอ้อ
ว่า
อัน
ไหม
โอ้ยนี่เด็ก
อันเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใดเป็นแม่ผู้ใดเป็นลูกก็
อยากว่า อันลูกหลานฉันนี่เป็นแม่นั่นลูกสายหลาฉัน
ลูกทีเนี่ย
จ้า
ลูกเกิดก่อนแม่สามสิบห้าปี
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งหน้าลูกแหม
ไม่ยัง
ไปบ้านมันเกิดแต่พ่อเมียงยโสผุน
พูดแล้วแต่เจ้าอำนาจเจริญมาท่านได้เป็นจังหวัดพุ่น
เจ้าสิว่าพญาแขนมาแม่นมานี่
มึงสังเกตยังไง
ไม่ยัง
มาหลายครับ
ลูกสายข่อย
เต็มจนบ่มีหม่องนั่งหม่องยืนนะครับ
บ่แม่นดอกบ่แม่นพญาแถนดอกลูกเจ้าหนนา
พญาหยัง
ตรงนี้เป็นโซนของเจ้าภาพนะครับ
พญาลิง
มามานี่นี่
โอ้ยปากกันนะไม่ได้กินฉี่ในปาก
นี่นี่
ไป
ไปบัดดีซ้อนุชกับบอสโจนี่นั่นนั่นซ้อนุชกับบอสโจซ้อนุช
สวีดัสบอสโจ
สวัสดีจ้านี่นี่ซ้อนุชซ้อนุชเมียเพิ่น
สอนุช
นี่นะผู้จ่ายเงินน่ะ
นี่บ่ผู้เบิกเบิกเงินยากๆกันบ่
เออ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปเล่าความจริงมาล่ะนะอย่าไปเล่าความจริงมาล่ะ
ห่วยกะทิว่ามันผู้เบิกเงินยากที่แท้เนาะ
โอ้ย เบิ้งให้ดีครับมันบ่แมนบ่แมนบอโจซอ
ผู้ใดสันเพิ่น
ผู้ใดน่ะ
อย่าสมองไปท่านว่าลำเพื่อนลำแพนนั่นน่ะ
โอ้ยนี่ล่ะน้องลำเพลินนี่
ฮะ แต่ว่าคือไงไว้แต่เด็กกันว่าละเพิ่น
โอ้ ยไปเอาลูกมาสมัครเป็นนักแสดง
ได้ผู้เจ้าก็ได้
นี่บ่
เออ
นี่บ่ลูกนะ
แม่
ลูกอีนี่น่ะ
ลูกอีหลีแหละเนาะ
โอ้ย เขาจะเห็นจังที่ว่ามันโลกหัวเด้อนี่เขาจะผู้ให้ปะนี่
ปวดโพ่เนาะโอ้
เอามันเป็น
ขันจะสั้นขออนุญาตเทสบทบาท
ขอเทศบทบาท
เคยได้เบิ่งอยู่บ่ภาคแรก
เฮ้ยเบิ่งแล้วเนาะ
พาดไปนั่นอ่ะอีแหววอีแหวว
เบิ่งฉาก เบิ่งฉากไหนฉากไหน
มักหลายที่สุดคือฉากรถบัส
นั่นล่ะคอยมักคอยมักโบสนั่นล่ะมัก
มักบทนั่น
เออนิสัย
เล่นได้ไหมปะ
คอยมักมักคอยอยากเป็นบักเดียว
เป็นคนเดียวเออไปลูกเอาไปกินเขาไปเอา
จัดให้เลยครับเอา เอาอาจารย์ดนตรีมาครับฉากเล่าใจเล่าใจจังได้หนึ่ง
ไอ้ที่แหววมึงนอนมึง
เอาเอาลูกกูแม่เอาลูกกูแม่
นอนหาลูกไฟกูอยู่นี่แป๊บนึง
โอ้ย
เออเออ
ขอสายสัญญาณก่อน
ถอดมาแล้วลูกถอด
โอ้ยเนาะ
ให้มันเร็วกว่านี้ถอดเสียกันถอดเสียถอดเสีย
มันเป็นบทสำคัญเลย
เออถอดถอด
ขนาดนั้นเล็กทีเดียวนี่
ห่วยมันสิว่าติดแดงว่าฮะเนี่ยกล้อง
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ถอดเสีย ถอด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 
เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าครับ
โอ้ยลูกเอ้ย
ถอดเร็วๆนะเถอะเว้ยั
สวัสดีคร บ
อดเอาเด้อลูก
ถอดเร็วหันหน้าไปทางผู้ชมคุณแหม่